สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพ้อกันกับสาวง่ำลงท่งอีกแล้วนะคะ มื้อนี้มาพ้อกันอยู่ที่บ้านของหมี่กรอบนะคะ มาพ้อกันกับหมี่กรอบอีกแล้วนะจ๊ะ มื้อนี้หมี่กรอบจะมาเว้าให้ฟังว่า ความเป็นมาจั่งใดคือได้ไปอยู่กับเอื้อยแพรวพราว เป็นหยังคือได้ไปเต้นอยู่กับบอสแพรวพราวอีกนะคะ แต่ก่อนหมี่กรอบก็เป็นหางเครื่องของเอื้อยแพรวพราวนะจ๊ะ เป็นหางเครื่องของเพิ่น ไปก้าวเข้าวงการเทื่อแรกตอนอายุ 18 ปีพี่น้อง 18 ปี แล้วก็เต้นอยู่กับบอสมา 18 19 20 21 22 23 24 25 26 ถึงอายุ 26 ปีนะคะ 7 ปี 7 ปีที่อยู่กับพี่แพรวพราวแสงทองนะคะ เต้นเป็นหางเครื่องนำเพิ่น เข้าไปเทื่อแรกได้ค่าโต 250 พี่น้อง ก็บ่ได้ตั้งใจว่าจะไปเป็นหางเครื่องดอก ทีแรกๆ นั่น ไปเบิ่งเขาเจ้าซ้อมเต้น บาดนี้ มันละแบบว่า เด็กน้อยเขาไปโรงเรียน แต่กี้มันเป็นเด็กน้อยไปช่วงไปโรงเรียนเนาะ เพิ่นมีแต่หางเครื่องแบบเด็กน้อยเป็นนักเรียนจั่งซี้นะ แล้วไปเบิ่ง ไปกับแม่แอน ไปกับแม่แอน ไปเบิ่งแม่ยายยุ้ยซ้อมเต้นให้หางเครื่องใหม่จั่งซี้นะ พอไปนั่งเพิ่นก็เลยว่า อุ๊ย อีนี่น้อยนี่มันหุ่นดีเด้พี่น้อง อีนี่นี่มันหุ่นดี มันเป็นตาเต้นหางเครื่องได้ ลองซ้อมเต้นนำเพิ่นพี่น้อง จบเจือ เต้นได้ ไปขึ้นเวทีเทื่อแรกอยู่ทางพุ้นละ ทางสุรินทร์ ทางศรีสะเกษไปจั่งซั้นล่ะนะคะ บาดก็ไปเต้นไปหยังนำเพิ่น ก็ไปงานแรก งานแรกแหกหมานเนาะพี่น้อง 250 บาท เข้าวงการเทื่อแรก งานที่สอง ที่สาม ที่สี่มาก็ 300 แล้วก็ขึ้นมาเป็น 500 นะคะ หลังจากที่อยู่ไปนานนานๆ นะคะ ก็เริ่มขึ้นค่าตัวมาเป็น 700 บอสแพรวพราวเพิ่นใจดีเด้พี่น้อง เป็นหยังบาดหมี่กรอบคือได้ออกจากวงการนี้มา เนื่องด้วยว่าร่างกายของหมี่กรอบนี่บ่แข็งแรงนะคะ เต้นมา 7 ปี ปีที่ 7 นี่ ร่างกายบ่แข็งแรง มักเป็นแขน แขนบวม แขนไข่นะคะ แขนบวม แขนไข่ แล้วบ่สามารถเฮ็ดงานได้ เฮ็ดงานบ่ได้ บ่เต็มที่นะพี่น้อง ก็เลยบอกบอสว่า บอสคะ หนูขอพักร่างกายก่อนนะคะ ถ้าร่างกายของหนู เต็มที่ พักผ่อนเต็มที่แข็งแรงเต็มที่แล้วจะกลับมาอยู่กับบอสอีกนะคะจั่งซี้นะพี่น้องแต่ อย่างหนึ่งก็อยากขอบคุณแม่ปอขอบคุณพี่แพรวพราวบ้านแสงทองฟินแลนด์นะคะที่ให้โอกาสหมี่กรอบได้กลับไป ร่วมงานร่วมการแสดงอีกรอบหนึ่งนะคะขอบคุณแม่ปอขอบคุณพี่ซีรีส์นะคะแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่หลายๆคน ที่ให้โอกาสหมี่กรอบได้กลับไป ร่วมเป็น ส่วนหนึ่งของ บ้านแสงทองฟินแลนด์ร่วมในการแสดงแต่ละครั้งที่พี่น้องเห็นว่าเอ้าหมี่กรอบเธอกลับมาเต้นอีกบ่ ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดเนาะพี่น้องเนาะ แม่ปอเพิ่นก็เลยว่าเออพอดีแบบจั่งใดล่ะให้อีหมีมาเต้นนำจั่งซี้นะ ก็ขอบคุณแม่ปอนะคะที่ให้โอกาสหมี่กรอบ ไปร่วมแสดงอยู่ในทีมของ costume แสงทองฟินแลนด์นะคะและก็ขอขอบคุณ ทุกๆคนที่ให้กำลังใจทุกๆคนที่คอยให้กำลังใจหมี่กรอบตลอดมานะคะ แล้วก็มีพี่น้อง FC หลายคนที่เขามาถามหมี่กรอบว่าอ้าวหมี่กรอบเป็นใครทำไมหมี่กรอบได้มาอยู่ในบ้านแสงทองฟินแลนด์ทำไมรู้จักกับพี่แพรวพราว นี่แหละค่ะพี่น้องถึงได้มาเว้าให้พี่น้องฟังว่าแต่ก่อนหมี่กรอบก็เป็นแดนเซอร์ของพี่แพรวพราวเหมือนกันนะคะหมี่กรอบเคยมาเป็นแดนเซอร์ของพี่แพรวพราวก่อนหน้านี้แล้วนะคะเนื่องด้วยว่าร่างกายบ่แข็งแรงนะคะก็เลยได้ออกมาพักผ่อนซะก่อนนะคะ กระทั่งช่วงนั้นเรียนหนังสือจั่งซี้นะพี่น้องแบบ งานก็บ่ค่อยได้ส่งครูจั่งซี้นะ ก็เลยแบบ ออกมาซะก่อนมาตั้งตัวตั้งหยังใหม่ซะก่อนนะคะแล้วก็กลับมาสู่วงการอีกครั้ง มาร่วมแสดงกับทีม costume เฮ็ดโชว์นั้นโชว์นี้แล้วก็อยู่ในเรื่องชุดเรื่อง อิหยังต่างๆนานาแหน่นะคะ ขอขอบคุณ FC ที่มาจาก ที่เพิ่นมาติดตามใหม่ๆนะคะแล้วก็ขอขอบคุณมาลัยออนไลน์จากพี่ลิซ่าและก็ผู้ที่ไม่ประสงค์ออกนามนะคะที่มอบให้ทีม costume นะคะ มีก็ขอขอบคุณเด้อค่ะเด้อ โชว์ต่อไปจะทำให้ดีที่สุดนะคะโชว์ที่ผ่านๆมาอาจจะเฮ็ดบ่เต็มร้อย แต่ว่าก็เฮ็ดด้วยใจสู้ด้วยใจนะคะ จะยากเพียงใดเราก็สู้เพราะว่ามันคืออาชีพของที่เรารักนะคะ จั่งใดก็ฝากเนื้อฝากตัว ให้กับ พี่น้องแหน่เด้อพี่น้องทางไกลทางไกลบ่ว่าจะเป็นทางเมืองนอกบ่ว่าจะเป็นทาง ประเทศลาวบ่ว่าจะเป็นหลายๆหม้องนะคะที่เข้ามาติดตามแล้วก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ FC ที่มาจากแสงทองฟินแลนด์ มาจากพี่แพรวพราวแสงทอง บ่ว่า แล้วก็มาจากนิลุยชาแนล มาจากจูนชาแนล พี่ซีรีส์ชาแนลนะคะ หรือว่าจะมาจากช่างแต่งหน้าแสงทองฟินแลนด์นะคะ ที่มาให้กำลังใจหมี่กรอบนะคะ โชว์อีกรอบหนึ่งวันที่ 28 สิงหาคมที่จะถึงนะคะ นาริตะไลฟ์สดกลุ่มปิดรอบที่ 19 ไผบ่ทันได้ซื้อบัตรจองตั๋ว กลับไปซื้อนะคะ แล้วจะได้เจอกับทีมคอสตูม โชว์นี้จะเป็นโชว์อะไร จะอลังการแค่ไหน กะจั่งมาติดตามกันนะคะ วันนี้แม่ปอก็ให้ไปซ้อมเต้นอีกแล้วนะคะ เฮาเพิ่งจะไลฟ์สดไปแล้ว เมื่อวันที่ 21 เป็นโชว์นาริตะรอบที่ 18 บัดก็มารอบที่ 19 เด้อพี่น้อง มีเวลาพักผ่อนแค่ 2 วัน ที่เหลือก็จะเป็นเวลาซ้อมเต้นนะคะ ซ้อมเต้น ซ้อมโชว์กับทีมคอสตูม นำทีมโดยแม่ปอ แม่ซีรีส์ แม่จูน แล้วก็เรื่องชุดเรื่องหยังก็เป็นของช่างนนท์นะคะ ช่างนนท์ แต่ละโชว์ แต่ละโชว์นี่ช่างนนท์เพิ่นตัดชุดออกมา แล้วก็ไปเย็บไปเฮ็ดอิหยังซอยกันนะคะ เราต้องร่วมเป็นส่วนหนึ่งในทีมนะคะ บ่ว่าจะเป็นอิหยังก็ต้องซอยเพิ่น แล้วค่อยมาติดตามกันนะคะ มื้อนี้แม่ปอก็นัดซ้อม เวลาประมาณทุ่มหนึ่งพู้นล่ะพี่น้อง ซ้อมเต้น 3 วัน แล้วก็ไลฟ์วันเสาร์ วันที่ 28 นะคะ เจอกันแน่นอน จั่งใดกะเป็นกำลังใจให้หมี่กรอบนำแหน่เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณมาลัยออนไลน์ที่มอบให้คอสตูมนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะพี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้บ่มีอิหยังหลายนะคะ มาชี้แจง แถลงข่าว แถลงการณ์ให้พี่น้อง FC ได้ฮู้ว่าหมี่กรอบเป็นใคร หมี่กรอบทำไมถึงได้มาอยู่ในบ้านแสงทองฟินแลนด์ หมี่กรอบเป็นหางเครื่องเก่า หางเครื่องที่เคยร่วมงานมากับพี่แพรวนะคะ เคยร่วมงานมาตั้งแต่สมัยแม่ยุ้ยเต้นได้ ตอนนี้แม่ยุ้ยเพิ่นเต้นบ่ได้แล้วนะคะ นั่นล่ะค่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้ช่องสาวงำลงท่งนำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ฝากไว้อีกแหน่เด้อจ้า จักคนหนึ่งในบ้านแสงทองฟินแลนด์นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันไลฟ์สดกลุ่มปิดวันที่ 28 นะคะ ไลฟ์สดรอบที่ 19 จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้หมี่กรอบนำแหน่เด้อค่ะเด้อ ทีมคอสตูมไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ บ๊ายบายค่ะ